สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศท้องทุ่งเงียบสงบนะครับผม คลิปนี้เป็นที่ดินถมเรียบร้อยแล้วนะครับ สูงกว่าถนนนะครับผมปลูกสร้างได้เลยครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ แต่ ไม่แออัดนะครับผม บรรยากาศดีนะครับ วิวทุ่งนาที่ถมไว้นานแล้วดินแน่นแล้วนะครับ เนื้อที่ 80 ตารางวานะครับผม ถมสูงจากถนน 70 เซนเลยนะครับ ราคา 350,000 บาทครับผม พิกัดอยู่ตำบลหัวรอ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ บรรยากาศเงียบสงบ เป็นธรรมชาติโปร่งโล่งสบายนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงครับผม ใกล้ชุมชนนะครับ ห่างตลาดนัดแค่ 1-2 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม ราคา 350,000 บาทนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับผม เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ